สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ก็นะครับผมก็จะพยายามนะครับผม หาความรู้ใหม่ๆนะครับผมมาฝาก FC นะครับ แต่ก็บางทีก็ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะหาความรู้ใหม่ๆ แบบไหนนะครับผมมาฝาก FC นะครับ ก็บางทีก็สุ่มเอาตามคอมเมนต์นะครับผม ที่มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้สงสัยแล้วก็คอมเมนต์มาถามนะครับผม เพื่อจะมาให้ความรู้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้ามีท่านหนึ่งสงสัยแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าต้องมีอีกหลายท่านที่สงสัยเหมือนกันนะครับผมก็เช่นในคลิปนี้นะครับผม ก็ทำคลิปให้ความรู้จากคอมเมนต์จาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทางบ้านนะครับ ผมที่ได้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ผมคอมเมนต์นี้นะครับ ที่บอกว่า ผมมีเหรียญ50 สตางค์ตราแผ่นดิน ปีพศ 2400 มีราคาไหมครับ ถึงล้านไหมครับ ราคาตามคอมเมนต์นะครับผม ซึ่งนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผม เหรียญ50 สตางค์รุ่นนี้นะครับผม ปีพศ 2400 ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นปีพศ 2500 นะครับผม แต่เนื่องจากหางเลข 5 ไทยนะครับผม ตรงบริเวณที่เป็นวงกลมนะครับผม ตรงหางเลข 5 ไทยนะครับ ได้ลบเลือนจางหายไปนะครับผมก็เลยกลายเป็นเลข4ไทยนะครับผม เพราะว่าผมก็เคยย้ำอยู่เป็นประจำนะครับผม สำหรับเรื่องตัวเลขนะครับผมที่บอกพศนะครับ ก็ บางตัวก็จะสามารถลบเลือนได้นะครับผมถ้า เหรียญนั้นสภาพสึกนะครับผมผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับผม มิฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สงสัยนะครับผม ว่าเหรียญรุ่นนี้ทำไมเป็นปี 2400 นะครับผม ก็คือไม่มีนะครับปี 2400 นะครับผม ก็คงจะเป็นเหรียญปีพศ 2500 นะครับ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผมถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ ถ้าไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับผม ก็ยังไม่มีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับผมก็จะมีราคานะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ตามลักษณะความพิเศษนะครับ ส่วนเรื่องราคานั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ ความพิเศษมากน้อยนะครับผมความแปลกเยอะแปลกน้อยนะครับผมแล้วก็สภาพของเหรียญนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันนะครับผม